สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านมาอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตมาส่งต่อให้กับ FC แฟนคลับแม่ๆที่รักน้องและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้อย่าหยุดตัวเองไว้ที่ความทุกข์คุณมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขไม่น้อยไปกว่าคนอื่นไรอัลกาจบัณฑิตนี่ก็คือการโพสต์ของลูกชายแห่งชาติในวันที่ 23 ตุลาคม 2566 วลีนี้เป็นวลีที่เตือนสติเราได้ดีเลยนะครับเมื่อเราเกิดปัญหาใดๆก็ตามที่กระทบในจิตใจเรามากๆส่วนใหญ่แล้วเราจะเก็บมาคิดฝังไว้ในใจไม่สามารถสลัดออกไปได้บางท่านถึงกับเป็นโรคซึมเศร้าก็มีหาความสุขในช่วงเวลาปัจจุบันไม่ได้เลยมัวคิดถึงแต่เรื่องที่ผ่านมาทำให้ความสามารถต่างๆที่เรามีน้อยลงไปไม่คิดถึงวันข้างหน้าคิดถึงแต่วันที่ผ่านมามันไม่ช่วยอะไรเลยนะครับเพราะเวลาไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้เราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดมองไปข้างหน้าอย่าหยุดตัวเองไว้ที่ความทุกข์เพราะเราก็มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขได้อย่าไปเสียดายกับเรื่องที่ผ่านมาแต่จงมีความสุขกับเวลาที่เหลืออยู่นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำนะครับณเวลาปัจจุบันนี้มองไปข้างหน้าครับปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไขสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ